ไม่กินนี่เราก็มีปลา้วยครับเม็ดหนึ่งเพราะว่าบางครั้งเพื่อนกูมาขอปาิมาไงตอนเรียนไมด้กอยแล้วขอาประัเนี่ยอก เขาสูแต่ไม่ใหญ่แต่ตอนนี้เขาใหญ่แต่มันสูงเขาอะเขาัะเลนกันเคุยกันเรื่องนี้มันแต่้เก็บภาพไม่ได้ถ่ายวิดีโอนะได้เหรอ